หนองหินสองพร้อมแล้วจุดได้เลยขอให้โชคดี จับตาดูให้ดี นี่คือบั้งไฟตะไลของอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานี
เอ้ย เงาไปเงาไป
ช่างแววหนองหิน
โอ้ย ท่านบอกหัวบ่เหี่ยเก้าสิบ
โอ้ สวัสดีบอกได้เลยปวดเอ็นข้อนะท่านเด้อ
ได้เงินเหรอ ถ้าเก้าสิบปีคือ
เอาชมการลงอยู่เป็นยังไงนะครับ
การลงบ่ต้องห่วงการลง
ขึ้นตัดสินบนทันใดต้องเบิ่งตอนลง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ติดควันไปที่เรียบร้อย
ติดอ่ะ
เบาหรือไม่
ดุน
ล่างลงมานั่งแน่
ดุนแค่เวลาคนนั้นละ หมุนครับหมุน
ชัดเจนติดต่อสื่อสารได้นะครับ
ติดควันบางๆ
โอ้โหเลย
เก้าสิบสามหาแต่เบิ่ง
นี่คือหนองหินสองของช่างแววนะครับไหลท่านมาสองร้อยสี่สิบ
โอ้ย
เบิ่งกลุ่มควันนะครับผมหมุนกลุ่มควันลงมาแล้วช่องอากาศคมๆตรงกลางติดควันลงมาเรื่อยๆนะครับท่าน ถือว่าเบาอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับแต่ประคองอากาศนี่ลงมาเรื่อยๆนี่สองร้อยนี่ซ้ำซิมนะครับ ชัดเจนติดต่อสื่อสารได้ตลอดนะครับท่าน
สี่หางได้เอาดีๆนะ
ระดับแปดสิบห้าองศาจากพื้นดินบนมือผมนะครับชัดเจน
กล่องก็บ่โฟกัสว่ะ โฟกัสให้ในพี่ย่างกล่องก็ได้
ไหลลงมาในกลุ่มก้อนฝาสีขาวนะครับขาวจางๆฟองอากาศลงมาเรื่อยๆนะครับ
เออเหนียวนี่ได้ไหม
ชัดเจนนะท่านเด้อสบายใจได้นะครับ
หนึ่ง
ลงมาชัดเจนนะครับ
เท่าไหร่ละ
เมื่อเขาขางมันต้องต่ำ
เอา อาการเดียวตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนจบจะได้ไหม
ขาง
ชัดเจนกลางกลุ่มฝ่าสีขาวนะครับ
ร้อยสามสิบ
โอ้ยบ่บอกแล้ว
เขาแต่ร้อยสามสิบ
ดูง่ายสบายตานะครับ
ร้อยสี่สิบ
เออคุณยุ่งสูงผมอ๋อ
ตอนนี้วะ
สี่สิบนี่กูบ่ได้ตื่นเดี๋ยวนี้วะ
สองร้อยนี่ซ้ำซีมนะครับอาการนี้นะครับ
ร้อยห้าสิบ
โอ้ยอยู่ไกลจังเดียว
คันเทอพื้นนี่สิประมาณได้ปานใด
เบิ่งช่องว่างกลางๆกลมๆ
นะครับ
คันมันบ่
นะครับท่านเดี๋ยวจะหมุนลงมาให้เบิ่ง
บอกว่าได้เลยครับ
ประมาณประมาณก็สิย่างไปใส่พวก
นะครับ พาเขามาเป็นที่เรียบร้อย
โอ้ สองเสาน่าจะผ่านอยู่แล้วครับ
มือผม
สองสามวันบ่
ครับ
ชัดเจนติดต่อได้ตลอดนะครับ
ก็ก็ มันก็ต่ำเลยวะ มันจะมาเบาส่วนต่ำๆหรือว่า
ขยับตัวลงมาเรื่อยๆนะครับ
สูงอยู่บ่
ติดต่อสื่อสารได้ตลอดเดี๋ยวหาช่องหาวางให้ครูบาอาจารย์นะครับ
จะเบิ่งในกล่องมันว่าจังไรเว้ย
ช่องนี้ชัดเจนนะครับต่ำสุดแล้วนะครับ
ตรงนี้ร้อยแปดสิบพันถึงร้อยแปดสิบเด้อ
สองสองเก้าได้บ่
อากาศประคองตัวลงมาเรื่อยๆ
บอกยากครับ
เปลี่ยนจากเก่านิดหนึ่ง
อันนี้มันอะไรตัวสี่สิบวิ
ลงมาเรื่อยๆนะครับ เบื้องฝ่าดำฝ่าขาวไว้นะครับก้อนสีมุมกระมูนะครับเคลื่อนลงมาแล้ว
ไปรัดไกลๆในเด้อ
รุดฝ่ามุมเข้มนะครับช่องที่ผมอยู่นี่ต่ำสุดนะครับ
จึง กับไปใหม่ เห็นไปไผ่นะครับ
เดี๋ยวจะใส่ดุลยพินิจนะครับของกรรมการนะท่านเด้อนะครับจังหวะเดียวนะครับ ชัดเจน ไหลลงมาเห็นชัดเจนนะครับท่าน เหลืออีกเยอะ รับไปไหม
เอาลงมา
จังหวะสุดท้าย
สองร้อยสามสิบ
ลดระดับลงมาเรื่อยๆสามสอง
สามสามสามสี่สามห้า สามหกสามเจ็ด สามแปดสามเก้า
เลขที่ออก
สามสิบเก้า
สองร้อยสามสิบหกวินาทีนะครับ
โอ้สามสิบหก